สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
สบายดี
พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับซ่องน้องหมวย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
มันเหี่ยวจะคอยจนเปียกเบิดเลยเออหิวเฮ้ย
และที่
เจ้าท่านให้กินข้าวบ่
ได้มาชมขามาช่วยเหลือผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆมีกำลังใจ ที่ได้ เถียงใหม่แล้วก็ มี รถเพิ่นมามอบให้รถจักร
น้ำใส่น้ำอาบก็ดีมกดีใจหลาย
คันหนึ่งแล้วก็ รถถีบ ซีดีเซล แล้วก็กอกผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
ชื่อยังเกาะมอน้อยๆ แค่เอาเขามากิน
ขอให้หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวย ได้เงิน ก็ให้ได้หลายๆเงินคำก็หลั่งไหลเทมาเด้อสุเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุให้หมู่เจ้ามีความสุข มีความเจริญเด้อเจ้า ทั้งพ่อใหญ่บอย
เลยบ่เป็นหยังดอกอิหยังที่ ช่วยได้ก็ช่วยกันไปเนาะ
เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ให้เจ้าได้บุญหลายๆเบิดสุขุสุคนเด้อ
เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วย ในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
ก็ดีมกดีใจหลาย
ทั้งสมาชิก
บ่เคยได้แบบนี้จ้า
ลุงบอย
ทุกผู้ทุกคน
ทีมงานเนาะ
คน
ทุกคนของ
สาธุเด้อ
บ่าวพังลาวหรือว่าของปู่บอยนั่นแหละ
แม่พี่น้องที่ส่งเงินมาช่วยเหลือลูกหลานแล้วก็ เบิดพี่น้อง
ผลก็สิมาพอพ้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสาดมานี่ก็เปียกเบิดข่อยก็สิ
โดย เอากินลูกปลา
สิได้ลงตารางบ่
แนวอยู่แนวกินเพิ่นก็
เพราะว่าอยู่อันนี้มันก็บ่ได้เนาะ
ซื้อมาฝากผู้ขานี่ก็ได้กินแซ่บอหลีบ่จักข้าวเหมาบ่จักปิ้ง
ขนมเพิ่นก็มาให้ซาบุไลกับน้องอำ
ปิ้งซีน ผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆมื้อเช้านี่ก็ น้องอ้ำซื้อขนมมาฝาก ต้ม โดย
เราก็มาเบิ่งการใช้ชีวิต หรือว่าการอยู่การกินของเพิ่นเวลาฝนตกเนาะ เมื่อคืนนี่พากันไปอยู่แนวใดกินแนวใดเพราะว่าเมื่อคืนนี่มันฝนตกแรง
ทางนี้ก็เปียก แต่ก็เลยแต่ข่อยกับผู้น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นลงไปย่ามต่อเมื่อคืน
อืม
บ่จักทางปกก็เลยอยู่ในแจ้ตอนนั้นแจ้นี่ก็เปียกแต่คนมันก็หัวลงมาสองสามหู
ผู้นี้นอนเนาะ
อยู่นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย
ก็เลยเอาอัน
ยอดเลย
แค่ตั้งปิด
เพิ่นสิไปอยู่จั่งใดกินจั่งใดบาดนี้ เวลาฝนตกมาบ่หนาวปะโถบ่เมื่อคืนนี่
หนาวอยู่ ก็เลยพากันฮุบลงไปกลางคืนถ้าอัน เพิ่นนั่น สร้างเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วก็สิได้ยืนซ้ำคือเก่าอ่ะ
อื
มีแต่สร้างเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเมื่อคืนวาน
ม <laughs>
กับวาน
เพราะว่าเมื่อคืนนี่มันก็ฝนตกแฮงเด้ บ่จักฟ้าบ่จักฝน
เปลี่ยนแต่เน้นบ่อนสำคัญ
โซลาร์เซลล์ได้ใช้แล้วบ่
ได้ใช้แล้ว พ่อแม่พี่น้อง ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ ที่ส่งโซลาร์เซลล์มาให้
เออ ใช้แล้วเป็นแนวใดบาดนี้ แจ้งอยู่บ่
สว่างดี ดีอกดีใจ ลูกกับพื้น
พื้นแหละเนาะ แบบว่าเฮาบ่เคยได้
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ บุญค้ำนำสู่ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนนั่นแหละ
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ทีมงานผู้บอยเฮาก็สิซัพพอร์ตตลอดเวลาหั้นแหละพี่น้อง
งานลุงบอยแน่ก็ขอขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน
ลุงบอยแน่ ทีมงานลุงบอย ขอขอบคุณเด้อ
ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ก็ข้าวสุกแล้วว่าซั่น ข้าวเพิ่นก็สุกแล้วได้เนาะ
โดย
จักหน่อยก็ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวซาบาดนี้
โดย
รวยร่ำรวยกว่าเก่า
เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อ
เบิดทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
มื้อวานนี้ลูกชายเพิ่นก็ผู้กกน่ะก็มาเด้เนาะ มื้อวานนี้ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิอยู่ในคลิปของบูบอยเพิ่นหั้นแหละ ก็เข้าเบิ่งเข้าชมนำกันว่า เพิ่นก็มามื้อวานนี้ มาหาพ่อหาแม่
เพิ่นก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจเห็นพ่อแม่ได้
พ่อแม่ได้
ได้ยินว่าให้
ชีวิตพ่อแม่ดีขึ้น
มีเพิ่นให้พรพร้อมได้พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ เพิ่นก็เป็นเณร ได้มายามพ่อยามแม่ ดีใจแน่ ดีใจแทนพ่อแทนแม่หั้นแหละเนาะ
โดย
จั่งใดก็สู้ต่อไปหั้นแหละ
กิน หลิ้นน้ำลาย
ผู้กินน่ะน้องแคนบ่นะ
โดย ผู้นี้น้องแคน น้องแพท น้องแนน น้องนิ้ง เพิ่นว่าเพิ่นเฮากระทั่งชื่อให้
เออ น้องนิ้ง ผู้น้อยๆ พี่น้องเอ้ย ชื่อนิ้งเด้อ
น้องนิ้ง
น้องนั้น เจ้าจะนอนที่ไหน
เป็นงูเลย
อยากเป็นงูนะ สมัย
ยอมรับพี่น้องว่าเพิ่นสอนลูกดีขนาด ว่าคนมาเห็นครั้งแรก โอ้ย ว่าแบบว่าเพิ่นสิขออนุญาตนำ แบบว่าสิสมกปรกอันนั้นอันนี้หั้นนะ เฮาเห็นครั้งแรกแนวว่าลูกหก แนวเฮาไปเบิ่ง ขออนุญาตนำ เพราะเฮาไปเบิ่งลูกสี่ เพราะมันก็สิมีแบบบ่สะอาดหั้นนะพี่น้อง พอเฮามาเบิ่งบาดนี้ หน้าตาหรือว่าการใช้ชีวิตแบบเสื้อผ้าหน้าแพรเรียบร้อยเบิดพี่น้องเอ้ย แบบว่าสะอาดพอสมควร
โดย
บ่าวขวัญก็โอ้ยว่าเพิ่นเลี้ยงลูกมาดีอีหลี แล้วก็ผู้น้อยๆนี่เห็นในคลิปสาวบัวไลหรือว่าน้องอำพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเบิดผู้ชายนี่ น้องแคน
พ่อแม่
เมื่อวานนี่ก็เห็นทอดไข่ว่าซั่น ให้ปู่บอยกิน
โดย พ่อแม่ลงดำนาเลยพ่อแม่ขึ้นมาบ่ทันแล้วผู้นี้แล้วเฮ็ดกิน กับผู้นี้ผู้นั้นลงดำนานำพ่อนำแม่
เออซอยกันเนาะ ดีแล้วพี่น้องเอ้ยซอยพ่อซอยแม่
โดย
เกิดหยังขึ้นพี่น้อง ตอนเฮามาน่ะ บ่เห็นปู่เดี๋ยวนี้ปู่เพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮา อยู่ด้านล่าง ป้าว่าเพิ่นก็มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย มานะครับ เพิ่นก็บ่ได้สนใจกับอิหยังดอกเปียใส่แต่กับผู้น้อยๆแหละพี่น้อง
ไปลูกไปผูกกกม่วง เล่นเลยเน้น ลูกผูกกกม่วงน้ำเราสาว
ผลผ้าก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยสังเกตผู้ ผ้าดำกำมาเลย ส่วนทีมงานเฮากับ มาหลายพอสมควรพี่น้อง เปิดมาเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยเจ๊บัววัน หากะเห็นพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาก็เห็นได้เนาะข้าห่อเขาห่อนะ
เจ๊บัววันข้าวห่อข้าวว่าซ่าน
โอ้ยแต่งข้าเขาพะนะพี่น้องเอ้ย แม่
บริการนะ
สบายดี
ลงวัดบ่เมื่อเช้านี่
แม่น บ่เศร้าบ่ได้ลงสวยลง
สวยลงตอนสวยเพิ่นว่า
อ่ะ ลงตอนสวยไปเพลแล้วก็ย้ายห่อขาวเพาะ แล้วก็ มาแต่หันก็มาให้เลย
แบบว่าบ่ได้พักเลยนะเนาะ
บ่ได้ผักเลย
สายบุญ
บ่ได้ว่าสายบุญ อันคันว่าสายบุญอยากอายพี่น้อง หางสายบุญ
หางสายบุญ
คันสายบุญน่ะบ่แม่นหางเพราะเป็นแต่หางนี่แหละ
เพิ่นเป็นหางมันพี่น้องเอ้ยแต่หัวมันจักอยู่ไสเฮาก็สิบ่ฮู้
แม่น จักอยู่ไสยังบ่ฮู้เพราะว่ายังบ่เคยเป็นนั่นสายบุญนำหมู่จักเทื่อนะ
พูน ป้าว่าว่า พูนขาวๆพู้นพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> เออหัว
หัวไปก่อนแล้วซั่น
มันหลั่นต้นจิก
พอมาฮอดนี้มันก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนฟ้ามันก็ มาเลยพู้น บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ได้พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายด
ลาเลยพี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม
ี